สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบแปดเดือน พฤศจิกายนปี พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ครับเป็นวันศุกร์ที่อยู่ในช่วงกลางของ สัปดาห์หมายถึงสัปดาห์แห่งการหยุดต่อเนื่องนะครับไล่มาเลยตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนื่องจากการประชุมเอเปก วันนี้เนี่ยคุณเปลวก็พูดถึงเรื่องของเอเปกนี่แหละครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาสาระว่าเขาจะประชุมกันเรื่องอะไรยังไงนะครับไม่ใช่ แต่เป็นบรรยากาศรอบนอก ถึงเรื่องการชุมนุมเรื่องการคัดค้าน เรื่องอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงเรื่องของฟุตบอลโลกด้วยนะครับ บทสรุปมาออกมาแล้วแต่ว่าคุณเปลว จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ส่วนท่านผู้ฟังจะคิดยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ เพราะเรื่องนี้มันมองได้หลายมุมคุณผู้ฟังที่รักครับก็ว่ากันไปครับตามสิทธิของท่านเลยนะครับเอาละครับวันนี้คุยกันในหัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้คือจากการค้าถึงมาย คำว่ามายเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับไม่ได้หมายถึงจิตใจหรือว่าตัวเราไม่ใช่นะครับแต่หมายถึงมายภัสราวลี คนอื่นเขาเรียกว่าน้องมายแต่ผมขออนุญาตที่จะไม่เรียกคำว่าน้องก็แล้วกันเพราะว่าเธอก็อายุเยอะแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีเข้าไปแล้วไม่ใช่เด็กนะครับพูดง่ายๆ หัวข้อที่ให้ไว้คืออย่างนี้ครับจากการค้าถึงมายเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณเปลวเอ่ยชื่อของมายภัสราวลีขึ้นมาก่อนบอกว่ามายภัสราวลีเนี่ยนะครับ เท่นะ คือมองไกลๆเนี่ยนึกว่าลิซ่า แต่พอไปมองใกล้ๆเนี่ยกลายเป็นอีบ้าไปเลยครับ เป็นอีบ้าที่แก๊งสามสัตว์แล้วก็พวกจานข้าวหมาเนี่ยหลอกใช้เป็นพับเผ็ดเอาไว้นำฝูงสัตว์นะครับเอาไว้ป่วนประชุมเอเปกเนี่ยนะพูดง่ายๆ หน้าตาเนี่ยก็ดูเหมือนฉลาดหรอกครับแต่ว่ากลับโง่เหมือนแมวหลงกลิ่นปลาเค็มที่เข้าทาจมูกเอาไว้แล้วก็หลอกให้กินข้าวเปล่านั่นแหละครับทำนองนั้น เอาเป็นว่าผมคงไม่ไปเตือนอะไรเธอนะครับเพราะว่าเธอก็เป็นลูกมีพ่อมีแม่แต่ก็อายุก็ปาไปตั้ง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีแล้วมั้งครับ เพียงแต่ว่าปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าเธอจะสะสมแต้มคุกด้วยข้อหาต่างๆนะครับทั้งมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็มาตราหนึ่งร้อยสิบหกสะสมเอาไว้เยอะทีเดียวและตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประกันตัวออกมาด้วยนะครับ ตอนนี้ยังคึกหรอกครับเนื่องจากเคลิ้มในคำป้อยอของไอ้ตีใต้กระโปรงเด็กที่หลบออกไปเชิดอยู่นอกประเทศนะครับ แต่เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับจะรู้ระหว่างคำว่าคึกกับคำว่าคุกเนี่ยอย่างไหนมันสนุกกว่ากัน แล้วก็อย่าคิดนะครับว่าไอ้ตีหัวตั้งไอ้พวกจานหลอกเด็กมันจะมาอีนางขังขอบกับพระเพชรเศษพระคิริ้วอย่างเธออีกเนี่ยนะครับ ทีนี้คำถาม ที่คุณเปลวอยากจะถามคุณผู้ฟังที่รักครับคือ คำถามที่ว่าสิ่งที่พวกเธอทำอยู่ตอนนี้เนี่ย มันดีงามหรือว่ามันซามสีกันแน่ คุณเปลบอกว่าผมไม่พูดเองนะครับผมไม่ตอบคำถามนี้แต่เอาอย่างนี้แล้วกันไปอ่านไปฟังที่ชาวบ้านเนี่ยเขาโพสต์ถึงเธอมาสิครับว่ามีใครเขาชื่นชมโสมนัสกับเธอบ้างนะครับ มีท่านหนึ่งท่านแรกเลยบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าคนทำงานการท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยฝากมาบอกมายภัสราวลีที่นำม็อบประท้วงการประชุมเอเปกนะว่าน้อง น้องทำไม ทำไมไม่มาทำงานการท่องเที่ยวล่ะ น้องไม่รู้ใช่ไหมคะ ว่าตลอดมาเนี่ยเราลำบากกันแค่ไหน เราเครียดกันแทบตายเรารอวันที่เศรษฐกิจของประเทศจะพลิกฟื้นกลับมาแล้วน้องรู้ไหมคะว่าเราดีใจมากแค่ไหนที่ประเทศไทยเนี่ยได้จัดงานเอเปก ถ้าเกิดน้องทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็ช่วยอยู่บ้านเฉยๆเถอะค่ะ นี่แหละครับเป็นท่านแรกนะครับ ท่านต่อมาครับ ใช้นามว่าสติค่ะลูก ก็เอามาแชร์ แล้วก็มาคอมเมนต์ต่อบอกว่าพวกนี้เนี่ย ก็แค่รับเงินมาจัดกิจกรรมจัดม็อบเท่านั้นแหละครับไม่ได้สนใจหรอกว่าประเทศหรือว่าประชาชนจะเสียหายมากขนาดไหนไม่สนใจหรอก พอภาพลักษณ์ของประเทศเสียพอการท่องเที่ยวพังพวกนี้ก็ไม่ต้องออกมารับผิดชอบอะไรหรอกไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลย นี่เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ เอาอีกรายนะครับ ความจริง มันไม่ได้มีแค่รายเดียวนะครับมีอีกหลายรายครับแต่ว่าทุกรายเนี่ยก็พูดถึงเรื่องการชุมนุมป่วนเอเปกไม่มีรายไหนเลยคุณผู้ฟังที่รักครับที่เขาจะเห็นด้วยนะครับอ่ะอย่างรายนี้เนี่ยอ่านนะครับมายอ่านซะ เพื่อจะได้สำนึกกลับตัวกลับใจแล้วก็จะได้เป็นลิซ่ากับเขามั่งนะครับ ใช้ชื่อว่ากรพัฒน์ทอล์กถ้าสะกดผิดขออภัยด้วยนะครับ กรพัฒน์ทอล์กเป็นภาษาอังกฤษเสร็จแล้วก็มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหรือว่าแฮชแท็กบอกว่าม็อบ รับจ้างทำลายชาติ เนื้อหาใจความเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าผมได้ดูคลิปที่ตำรวจเข้าไปห้ามปรามกลุ่มสามนิ้วที่ไปชูป้ายคัดค้านการประชุมเอเปก แล้วก็คัดค้านนโยบายจีนเดียวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของประเทศจีนเขานะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยเลย แต่มีสามนิ้วเนี่ยไปออกความคิดเห็นก้าวก่ายเรื่องภายในของจีนเขา ซึ่งในคลิปของเพจประชาไทยเนี่ยนะครับมีเสียงตำรวจพูดบอกว่า ห้ามกระทำการใดในบริเวณที่เจ้าหน้าที่ดูแลอยู่แล้วก็ต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีในการประชุมครั้งนี้อันนี้เป็นเสียงตำรวจพูดนะครับ แล้วก็ได้ยินสามนิ้วพูดกลับออกมา สามนิ้วบอกว่าการประชุมเอเปกที่ไม่มีประชาชนเป็นส่วนร่วมอยู่ด้วยซ้ำไปอันนี้เป็นคำพูดของสามนิ้วเขานะครับ คำพูดนี้เนี่ยเจ้าของคอมเมนต์นี้บอกว่ามันแสดงถึงความไม่รู้ คำพูดนี้มันแสดงถึงการที่ไม่ได้ศึกษาและคำพูดนี้เนี่ยโง่มากๆครับ การประชุมเอเปกที่จัดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยนะครับประชาชนคนไทยทุกคนต้องช่วยกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับเพราะอะไร ก็เพราะว่าเอเปกเนี่ยคือความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เอ พี อี ซี ซึ่งย่อมาจากคำว่า Asia Pacific Economic Cooperation มันคือเวทีครับเวทีของความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียกับแปซิฟิกโดยมีเป้าหมายหลักๆเนี่ยนะครับคืออะไรบ้าง คือเรื่องการส่งเสริมการเปิดเสรีทางการค้า เสรีทางการลงทุนและก็รวมไปถึงความร่วมมือในด้านของมิติสังคมและก็การพัฒนาด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือด้านการเกษตรด้านการส่งเสริมบทบาทสตรีในเศรษฐกิจ ลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติและก็การพัฒนาด้านสาธารณสุขเพื่อที่อะไร เพื่อจะได้นำไปสู่การสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมที่ยั่งยืนแล้วก็เพื่อความมั่นคงมั่งคั่งของประชาชนในภูมิภาคเอเชียกับแปซิฟิกนี่แหละครับ แน่นอนครับ ประเทศไทยซึ่งเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราจะได้รับประโยชน์ที่ดีมากๆจากการประชุมในครั้งนี้นะครับส่งเสริมเกษตรกร เกษตรกรคือประชาชนไหมล่ะครับ ส่งเสริมเศรษฐกิจเศรษฐกิจก็คือเศรษฐกิจของประชาชนคนไทยในประเทศใช่ไหมล่ะครับมันเกี่ยวกับประชาชนนะครับเพียงแต่ว่ามันเกี่ยวแบบลึกๆคือไม่ได้แปลว่าจะให้ประชาชนเนี่ย เข้าไปนั่งฟังเขาประชุมกันมันไม่ใช่ ข่าวเนี่ยก็ออกมาทุกวี่ทุกวันนะครับว่าการประชุมเอเปกจะได้ประโยชน์อะไรแล้วก็จะมีผลดีต่อชาติไปในทิศทางไหนบ้างคนที่มีทิฏฐิเท่านั้นแหละครับ ที่มองไม่เห็นแล้วก็ไม่ยอมรับความจริง คนที่บ้าการเมืองเห็นรัฐบาลทำอะไรที่เป็นเรื่องดีๆเห็นไม่ได้ครับขัดหูขัดตาไปซะหมด มีแต่คนพวกนี้แหละครับที่จ้องแต่จะทำให้ประเทศเนี่ยขายขี้หน้าพวกม็อบรับจ้างแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย จบการศึกษากันหรือยังนะครับที่ออกมาเรียกร้องกันเนี่ยเข้าเรียนกันบ้างหรือเปล่าครับ หรือว่าเข้าเป็นแต่เข้าคุกอย่างเดียวเท่านั้น อย่างว่าแหละครับม็อบรับจ้างเนี่ยมันก็คือม็อบรับจ้างเป็นเครื่องมือของพวกสวะกากเดน คนรับจ้างทำม็อบก็โง่เง่าเบาปัญญาเหลือเกินผมน่ะสงสารสงสารพ่อแม่มันนะครับที่เกิดออกมาแล้วมีลูกแบบนี้เนี่ยโง่แล้วไม่ศึกษาหาข้อมูลอีกต่างหาก เมื่อถึงวันประชุมเอเปกจะมาเรี่ยราดแบบนี้เนี่ยคงไม่ได้แล้วนะครับคุกเท่านั้นแหละครับที่คู่ควรชังชาติดีนักสามกีบเนี่ยมันโง่อย่างนี้ทุกคนไหมครับ นี่แหละครับเขาตั้งคำถามมาไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ลงชื่อกรพัฒน์สุนทรพิษเป็นนักวิจารณ์สังคมอิสระแอดมินเพจ แล้วก็มีเครื่องหมายแฮชแท็กกีบโง่เครื่องหมายสนับสนุนบังคับใช้กฎหมายแล้วก็สุดท้ายคือข้อความที่บอกว่าม็อบรับจ้างกากเดนมนุษย์นะครับ อ่ะคุณผู้ฟังที่รักครับคุณเปลบอกว่าเอาแค่นี้ก็พอนะครับเคาะกะโหลกกันเท่านี้ละพอแล้วครับอย่าต้องให้เคาะถึงฝาโลงกันเลยนะครับ เมื่อวานเห็นเขาแต่งชุดอะไรล่ะครับสัตว์ประหลาดมั้งครับ ออกมาอาละวาดกันนี่ถ้าเกิดผมเป็นตำรวจนะผมไม่กั้นหรอก ไม่กั้นเลย ผมจะหากรงมาสักใบหนึ่งแล้วก็ต้อนให้สัตว์ประหลาดฝูงนี้เนี่ยนะครับให้มันเข้าไปเต้นอยู่ในกรงนั่นแหละครับแล้วก็ตั้งเอาไว้ตรงสี่แยกอโศกนั่นแหละเอาหญ้าเอาน้ำใส่เอาไว้ให้เสร็จสรรพเลยเสร็จแล้วก็เชิญนักข่าวทั้งไทยทั้งเทศ แล้วคนที่สัญจรไปมาเนี่ยไปดูฟรีนะครับเขียนป้ายติดเอาไว้ด้วยบอกว่า believe it or not หายากนะครับ สัตว์ไร้เซลล์สมองสายพันธุ์สามกีบเนี่ยชนิดเดียวเท่านั้นนะครับในโลกนี้ที่ค้นพบได้ในประเทศไทยซึ่งพบชุกชุมมากที่สุดย่านธรรมศาสตร์กับที่จุฬา อ่ะเอาละเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเรื่องของเอเปก มาคุยเรื่องความคืบหน้าของการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกกันบ้างนะครับนี่ก็จะเริ่มเตะกันที่กาตาร์นี่แหละครับหลังเอเปกนี่แหละวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนจนถึงเดือนธันวาคมคุยกันสักนิดนึงครับ ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่ากกทเนี่ยแถลงไปเมื่อวานนี้วันที่สิบเจ็ด บอกว่าบรรลุข้อตกลงการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับฟีฟ่าแล้วนะครับจำนวนทั้งหมดเนี่ยหกสิบสี่แมตช์ มูลค่ารวมก็คือ สามสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยถ้าเอาตัวเลข สามสิบหก คูณไปเนี่ยก็จะตกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ก็ต้องขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ประสานงานกับภาคเอกชนจนสำเร็จนะครับ ขอบคุณคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลซึ่งเป็น ไอ โอ ซี Member ชาวไทยและก็คุณสมศักดิ์ลีสวัสดิ์ตระกูลที่ปรึกษาสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือว่า โอ ซี เอ ที่ช่วยประสานงานให้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ นี่แหละครับก้องศักดิ์ยอดมณีบอกว่าอย่างนี้ คุณเปลวบอกว่าก็คงจะเป็นข่าวดีของแฟนบอล แล้วก็บรรดาโต๊ะพนันบอลทั้งหลายนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยเฉยๆครับ ระเดียดไปทางไม่เห็นด้วยซะด้วยซ้ำไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนี่แหมถ้าเกิดแลกกับเงาหน้าจอแวบๆเนี่ยถามว่าประเทศไทยคนไทยจะได้อะไรไหมมันจะคุ้มกันไหม อันนี้เป็นคำถามนะครับ ในขณะที่ยุค ไอ ที เนี่ยถ้าใครอยากจะดูก็หาดูได้จากช่องทางไหนก็ได้นะครับโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็ไม่ใช่เรื่องจะเป็นอะไรนะครับและที่สำคัญเนี่ยแม่ฟีฟ่ามันโขกราคาจน ดูเหมือนกับเมืองไทยเนี่ยน่าโง่ไปเลยนะครับในขณะที่เพื่อนบ้านเขาซื้อสิทธิ์ถ่ายทอดสดในระดับแค่ร้อยล้าน ผมก็ยังคงยืนยันอย่างนี้นะครับว่าเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเนี่ยถ้าเอาเข้าจริงเนี่ยนะครับ มันต้องมีมากกว่านั้น มันมีความหมายสำหรับชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในสภาวะแบบนี้นะครับ เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเนี่ยนะครับ เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมครับดีกว่าเอาไปส่งเสริมพนันบอลในรูปของกีฬานะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ไม่ได้หน้าได้ตาหรือว่าได้คะแนนนิยมอะไรขึ้นมาแล้วครับสำหรับท่านพลเอกประวิตรนะครับ อย่าไปปลนเปลืออย่าไปเอาใจสังคมมาทุกเรื่องนักเลย ในขณะที่ยังมีเรื่องที่จำเป็นต้องใช้เงินเพื่อชาวบ้านเนี่ยรออยู่อีกเยอะนะครับ นี่ถ้าเกิดคนเขาจะด่าเพราะว่าไม่เอาเงินเป็นพันล้านไปถ่ายทอดสดให้ดูเนี่ยรัฐบาลก็ต้องผลาญเงินถ่ายเงินบริษัทห้างร้านมาเพื่อไปเอาใจคนไร้รากคิดอย่างนี้ไปไม่สิ้นสุดแหละครับ ชิบหายขายประเทศแน่ๆครับถ้าเกิดจะผลาญเงินก้อนนี้จริงๆนะผมแนะนำนะเอาอย่างนี้ เอาไปแจกตามโรงเรียนที่ต่างจังหวัดกันเลยแล้วก็ให้ครูพละเนี่ยไปจัดหาอุปกรณ์ใช้ฝึกสอนกีฬาเด็กตามถนัดเลยครับ มันจะเกิดประโยชน์และก็ยั่งยืนมากกว่าอาร์เจนตินาในอเมริกาซึ่งในอดีตเนี่ยถ้าเกิดใครจำได้นะครับอาร์เจนตินาเนี่ยก็ ประมาณว่านิวยอร์กวันนี้แหละครับเฟื่องฟูหรูหราร่ำรวยแล้วก็ทันสมัยอิริโกเยนไปจนถึงเปรองเนี่ย ปลนเปลือแล้วก็เอาใจประชาชนเพื่อแลกกับความนิยม ลงท้ายเป็นยังไงครับประเทศล่มจมครับอาร์เจนตินาขายมันทุกอย่างเลยขายเป็นสัมปทานหมดเลยทุกวันนี้ก็ยังไม่ฟื้นนะครับ นี่แหละครับต้นตำรับประชานิยมที่ทักษิณเนี่ย เอามาใช้เต็มรูปแบบ เอาธุรกิจของรัฐเนี่ยไปเล่นแร่แปรธาตุให้เอกชนเสร็จแล้วก็ผันเงินเข้ากระเป๋าตัวเองโคตรเง่าแล้วก็พรรคพวกไป ที่เหลือจากนั้นก็มีการปันเศษไปซื้อหัวคะแนนนะครับไปทำประชานิยมแจกมัดใจรากหญ้าจนคุยโขมงเลยว่า ส่งเสาไฟฟ้าลงคนก็เลือก ที่พูดนี่ก็รู้นะครับว่ามันคงไม่เป็นผลอะไรหรอกครับพลเอกประวิตรเอา หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบวกกับไปประเคนฟีฟ่าแล้วก็ค่าหัวคิวในหน้าแน่ๆนะครับเอาอย่างนี้ก็ขอพูด ให้คนที่เกลียดผมเนี่ยได้บันทึกเอาไว้ เท่านั้นแหละครับ